สวัสดีครับอยู่ช่องฟดีแอมนะครับแฟมิลี่แคมวันนี้ผมมาเล่นสเก็ตนะครับสเก็ตจะนึกสเก็ตนะครับ ถ้าอยู่ไปชมกันแล้วไปดูกันเลย ตัดมาแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้ เล่นจริงนะครับไม่รู้เจ็บไหมครับลอง เล่นกันนะครับ จะตอดเกือบ นี่ครับตีนฝานี่ครับ นี่ด้านหลังมันครับนี่ด้านหน้ามัน ต้องเอาตีนขวาตีนด้านหน้าด้วยตีนซ้าย ท่านผู้ชมจังทีไหนนะครับ ถ้าเกิดเจ้าตีนขวาก็ถอยไปนี้ก่อนก็ขึ้นโยกครับโยก โยกโยกครับโยก โยก โยก โยกครับ ผมเล่นไม่เป็นนะครับ ดูผมเล่นไม่เป็น ดูผมเล่นไม่เป็นจริงผมเล่นเป็นแบบนี้ นี่เขาเล่นแบบนี้ นี่ มอ นี่โยกครับ โยก โยกครับ โยกครับโยกโยกครับ โยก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  ลงเลยนะครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย